ค่ะวันนี้ มี snow ด้วยค่ะ snow ตกวันนี้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งที่เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ จะเข้าฤดูร้อนแล้วค่ะเห็นไหมคะ นะคะ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แล้วก็ ตกตอนเช้าอีก นะคะ อากาศ เปลี่ยนแปลงจริงๆ เนี่ยค่ะ ตกมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ และติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ